ลายมือที่เป็นสุดยอดปรารถนาของสาวๆ จะมีลักษณะลายมือเป็นยังไงบ้าง วันนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์ให้ดูนะคะ ว่าลายมือที่เป็นสุดยอดปรารถนาของสาวๆนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ สาวๆหลายคนอาจจะฝันปรารถนาอยากได้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ได้คู่ครองได้สามีที่ดี ที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นดีขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานตอนที่เป็นโสดนะคะ แต่งงานแล้วมีความสุขความราบรื่น มีเงินมีทองใช้ไม่ขัดสนนะคะ มีหน้ามีตาในสังคมเป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั่วไปมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะต้องมีลายมือแบบไหนบ้างนะคะ เส้นแรกเลยสำคัญก็ต้องมีเส้นวาสนาก่อนค่ะ เส้นวาสนาจะมาจากส้นมือก็ได้นะคะ หรือจะมาจากเนินจันทร์นะคะก็ได้ หรือจะมาจากเส้นชีวิตก็ได้ขอให้มีเส้นวาสนาก็แล้วกันนะคะ จากนั้นนะคะมีเส้นวาสนาเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องมีเส้น อาทิตย์นะคะ เส้นอาทิตย์ที่แยกออกจากเส้นวาสนาแล้วพุ่งไปยังเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนางนะคะ เส้นอาทิตย์ก็จะต้องชัดสวยไม่ขาดไม่เป็น เกาะหรือว่าไม่ได้มีเส้นเป็นกระท่อนไปก็ได้ยิ่งดีนะคะเอาละค่ะ ก็มีเส้นอาทิตย์สวยนะ ต่อไปนะคะ ถ้าอยากได้คู่ครองที่ดีก็จะต้องมีเส้นสมรสที่คมชัดสวยด้วยเหมือนกันนะคะ เส้นสมรสจะต้องยาวมาจนถึงเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนาง ไม่จำเป็นที่จะต้องชนกับเส้นอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าใครที่เส้นสมรสเนี่ยมายาวมานะคะ แล้วก็มาชนกับเส้นอาทิตย์เนี่ยถือว่าดีมากๆเลย ยาวมาชนกับเส้นอาทิตย์นะคะ ก็จะได้คู่ครองที่เป็นเศรษฐีนะคะ มั่งมีเงินทองแต่งงานกับเศรษฐีได้มีชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้ามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ราบรื่นมีความสุขนะคะ ไฮโซหรูหรานะคะ ถ้าเส้นสมรสนะคะ ยาวมาจนถึงเนินอาทิตย์ และเส้นสมรสไม่ได้ขาดไม่ได้มีเส้นตัด แล้วก็ไม่ได้แตกออกมาเป็นซ่อมแบบนี้ จะต้องเป็นเส้นแบบสวยๆยาวๆแบบนี้ แล้วก็ต้องไม่มีเส้นแบบตีคู่นะคะ เอาเป็นเส้นแบบเดี่ยวๆอะนะคะ มาสวยๆคนเดียวเลย เส้นสมรสแบบนี้นะคะ ยาวลักษณะแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้คู่ครองที่ดีนะคะ ขอให้ยาวมาจนถึงเนินอาทิตย์ก็แล้วกัน ก็จะมีโอกาสได้คู่ครองที่ดี จุดสังเกตข้อต่อไปก็คือต้องมีเนินสุกที่อิ่มสวยได้รูปเป็นสีชมพูเรื่อยๆไม่แห้งเหี่ยวนะคะ หรือเป็นสีแดงเรื่อยๆก็ได้ เนินสุกก็อยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะนะคะ ฐานนิ้วโป้งบริเวณนี้ เนินสุกสวยเหมือนในรูปนี้นะคะ อิ่มฟูไม่แห้งเหี่ยวไม่มีแบบ ริ้วรอยหรือว่าไม่มีรอยแผลเป็นนะคะ สีชมพูเรื่อๆสีแดงเรื่อๆดูมีเลือดฝาดนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือลายมือของคนที่จะมีความสุขนะคะ ในชีวิตคู่ชีวิตแต่งงาน แต่งงานแล้วชีวิตเต็มไปด้วยความสงบสุขราบรื่น ร่ำรวยนะคะ มีเกียรติมีหน้ามีตา มีเกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงที่ดีในวงสังคม เป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั่วไปนะคะ ดังนั้นถ้าผู้หญิงท่านไหนนะคะ มีลายมือแบบนี้นี่ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ เป็นลายมือสุดยอดปรารถนาของผู้หญิงส่วนใหญ่เลยทีเดียวค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู 690 บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่ 2 ก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือ 1 คลิป และในรูปแบบของไฟล์ Word นะคะ ประมาณ 25 หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ 5 คำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ 990 บาทค่ะ แพ็กเกจที่ 3 ก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ 5 คำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย 3 เดือน ค่าครู 390 บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ QR code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆ ในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ สักลายมือเศรษฐี ออกแบบลายมือโดยครู.A ปัทมพร นักวิเคราะห์ลายมือมืออาชีพ